สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุชสุดาคานเคน รหัส 6420710397 วันนี้มานำเสนอเกร็ดประวัติศาสตร์เรื่อง ทำไมนิวซีแลนด์ถึงเปลี่ยนชื่อเป็นอาวเตอารัว ชาวอาวเตอารัวเป็นชื่อดั้งเดิมของชาวเมารี มีความหมายว่า ดินแดนแห่งเมฆยาวสีขาว ซึ่งในภาษาอังกฤษเรียกว่า Long White Cloud ซึ่งในนิวซีแลนด์ได้มีการลงชื่อกับประชากรกว่า 70,000 รายชื่อ เพื่อยื่นขอให้มีการรับและเสนอขอการลงในรัฐสภา ขอคะแนนเสียงเพื่อตัดสินว่าจะมีการลงประชามติเพื่อเปลี่ยนชื่อเป็นอาวเตอารัวหรือไม่ จึงทำให้คนขาวที่อพยพเข้าไปอยู่กลายเป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศ แต่ชาวเมารีถือว่าเป็นประชากรที่ใหญ่ถึง 16% ของประชากรทั้งหมดที่มีอยู่ 5 ล้านคน เท่ากับว่าประชากร 5 ล้านคน มีอยู่ถึง 70,000 คนที่อยากจะปรับเปลี่ยนชื่อประเทศให้เป็นภาษาของเมารี ด้วยชาวเมารีมีอารยธรรมที่เข้มแข็ง แถมยังมีบทบาทสำคัญต่อการเมือง วัฒนธรรม แล้วก็เศรษฐกิจของสังคมนิวซีแลนด์เป็นอย่างมาก พวกเขายังคงรักษาขนบธรรมเนียม และภาษาของเขาเอาไว้จนถึงปัจจุบันเลย เหตุผลที่เลือกชื่ออาวเตอารัว เพราะว่าประวัติศาสตร์ของชนพื้นเมืองได้กล่าวว่า ก้อนเมฆคือเครื่องนำทางที่ช่วยให้ชาวโพลินีเซีย ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของชาวเมารี สามารถเดินทางมาถึงหมู่เกาะนิวซีแลนด์ แล้วก็ตั้งรกรากอยู่บนมหาสมุทรแปซิฟิกได้เป็นเวลานาน และก็สำเร็จลุล่วงไปได้อย่างดี ประธานสมาคมของ Victoria University of Wellington ได้กล่าวว่าการใช้ชื่ออาวเตอารัวยังสะท้อนประวัติศาสตร์ของนิวซีแลนด์ได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังทำให้คนประเทศยอมรับอดีตและก้าวไปข้างหน้าพร้อมกันได้อย่างสำเร็จ ปัจจุบันชื่ออาวเตอารัวสามารถพบได้ทั่วไปตามเอกสารของราชการ และสื่อเดินทางและตั๋วต่างๆ แต่อย่างไรก็ตาม คนในประเทศส่วนใหญ่อาจจะยังไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนชื่อนี้ ดังนั้นการที่มีการลงประชามติ ประชาชนอาจจะยังลงคะแนนให้กับชื่อเดิมอยู่ ดังนั้นทุกคนจะต้องติดตามกันต่อไปว่าอาจจะเปลี่ยนชื่อในเร็วๆนี้หรือไม่อย่างไรค่ะ